ถ้าเราหยุดมีเซ็กส์ชีวิตจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือคิดว่าเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ในทางพุทธศาสนาการงดเว้นเรื่องเซ็กส์หรือพรหมจรรย์กลับเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้ง ที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน วันนี้เราจะมาเปิดความลับ ว่าพุทธศาสนาบอกอะไรเกี่ยวกับการหยุดมีเซ็กส์และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เป็นเรื่องจริงที่น่าทึ่งแค่ไหน หลายคนเชื่อว่าความสุขมาจากความสัมพันธ์ทางกาย มาจากการตอบสนองความต้องการทางเพศ แต่นั่นเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ความสุขที่แท้จริงในทางพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาความพริ้มเร้าจากภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความสงบภายในจิตใจต่างหาก เมื่อเราหยุดแสวงหาความสุขจากภายนอก เราจะเริ่มหันกลับมาสำรวจตัวเอง ทำความเข้าใจความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง การหยุดมีเซ็กส์เป็นเหมือนการฝึกสติอย่างหนึ่ง เป็นการฝึกควบคุมความต้องการของตัวเอง เมื่อเราสามารถควบคุมความต้องการทางเพศได้ เราจะมีพลังใจที่จะควบคุมความต้องการอื่นๆได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความอยากความโกรธความหลง ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง ลองคิดดูสิ เวลาที่เราโกรธใครสักคน เราจะรู้สึกหงุดหงิด ใจร้อน อยากจะระเบิดอารมณ์ออกมา แต่ถ้าเราฝึกสติฝึกควบคุมอารมณ์ เราจะสามารถจัดการกับความโกรธนั้นได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่น เช่นเดียวกันการหยุดมีเซ็กส์ก็เป็นการฝึกควบคุมความต้องการ ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และมีสติมากขึ้นในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจสงสัยว่า การหยุดมีเซ็กส์จะทำให้ชีวิตขาดสีสันหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลย เพราะการหยุดมีเซ็กส์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากความรัก หรือความสัมพันธ์กับคนอื่น แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ ไปสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในทางพุทธศาสนาความรักที่แท้จริง คือความเมตตาความปรารถนาดี ที่ปราศจากความต้องการครอบครอง เมื่อเราไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ทางกาย เราจะมองเห็นคุณค่าของความรักที่แท้จริง ความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ความรักที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ ความรักที่บริสุทธิ์และยั่งยืน เมื่อเราหยุดมีเซ็กส์เราจะมีเวลาและพลังงาน ไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆในชีวิตมากขึ้น เช่นการทำงานการเรียนการพัฒนาตัวเอง การทำประโยชน์เพื่อสังคม เราจะสามารถใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกความต้องการทางเพศรบกวนจิตใจ หลายคนอาจจะมองว่าการไม่มีเซ็กส์เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วมันคือการเปิดโอกาส ให้เราได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ได้ค้นพบความสุขที่ยั่งยืน ที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่ต้องกังวล กับเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ เราจะมีอิสระแค่ไหน เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกใครตัดสิน หรือต้องทำตามความคาดหวังของสังคม การหยุดมีเซ็กส์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นพระ หรือแม่ชี แต่เราสามารถนำหลักปฏิบัติของพุทธศาสนา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการฝึกสติการทำสมาธิ การเจริญเมตตาภาวนา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตได้อย่างชัดเจน ในทางพุทธศาสนา ความทุกข์เกิดจากความยึดติด ความยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส ความยึดติดในความคิดความรู้สึก ความยึดติดในตัวเราของเรา เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใด เราก็จะต้องทุกข์เมื่อสูญเสียสิ่งนั้นไป เช่นเดียวกัน เมื่อเรายึดติดกับความสุขจากเซ็กส์เราก็จะต้องทุกข์ เมื่อเราไม่ได้รับความสุขนั้น หรือเมื่อความสัมพันธ์นั้นจบลง การหยุดมีเซ็กส์จึงเป็นการปล่อยวางความยึดติด เป็นการลดความทุกข์ในชีวิต ทำให้เรามีอิสระทางใจอย่างแท้จริง พุทธศาสนาสอนให้เรามองเห็น ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ความสุขทางเพศก็เช่นเดียวกัน เป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้เราหลงผิด เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะไม่ยึดติดกับความสุขชั่วคราว และหันไปแสวงหาความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากภายในจิตใจ หลายคนอาจกังวลว่า การหยุดมีเซ็กส์จะส่งผลต่อสุขภาพหรือไม่ ในทางวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า การงดเว้นเรื่องเซ็กส์ในช่วงเวลาหนึ่ง สามารถช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู และสร้างสมดุลฮอร์โมนได้ นอกจากนี้การไม่มีเซ็กส์ยังช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามการหยุดมีเซ็กส์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องละเลยเรื่องสุขภาพ เราควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ ในทางพุทธศาสนา สุขภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายที่แข็งแรง แต่หมายถึงสุขภาพกายใจและจิตวิญญาณที่สมดุลกัน การหยุดมีเซ็กส์เป็นส่วนหนึ่ง ของการดูแลสุขภาพจิตวิญญาณ ที่ช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ มีสติปัญญาที่แจ่มใส และสามารถเข้าถึงสภาวะแห่งความสุขที่แท้จริงได้ การหยุดมีเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ถ้าเราเข้าใจถึงประโยชน์ของมัน และมีความตั้งใจจริง เราก็สามารถทำได้ ลองเริ่มต้นจากการลดความถี่ลง และฝึกสติในการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อเราคุ้นเคยกับการควบคุมความต้องการ เราจะค่อยๆรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หลายคนอาจมองว่า การหยุดมีเซ็กเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่ไม่ปกติ แต่จริงๆ แล้ว มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่ใครๆก็สามารถทำได้ ถ้าเรามีความเข้าใจ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน การหยุดมีเซ็กไม่ใช่การหนีปัญหา หรือการปฏิเสธความสุข แต่เป็นการเลือกที่จะมีความสุข ในแบบที่ยั่งยืนและแท้จริงมากกว่า เป็นการเลือกที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ การหยุดมีเซ็กเป็นการเปิดโอกาสให้เรา ได้เรียนรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน ได้สัมผัสกับความสงบสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเราไม่ต้องเสียเวลาและพลังงาน ไปกับการแสวงหาความสุขทางเพศ เราจะมีเวลาเหลือเฟือ ที่จะทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง เช่นการอ่านหนังสือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง การทำประโยชน์เพื่อสังคม การทำสมาธิ การเจริญสติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกิจกรรม ที่สร้างความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่เกิดจากภายใน ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร หรือสิ่งใดภายนอก การหยุดมีเซ็กอาจเป็นเรื่องท้าทาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับนั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีสติมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น เมื่อเราหยุดมีเซ็ก เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราจะไม่มองตัวเองเป็นเพียงวัตถุ หรือเครื่องมือทางเพศ แต่เราจะเห็นคุณค่าของตัวเอง ในฐานะมนุษย์ที่มีคุณค่า ที่มีศักยภาพที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่น การหยุดมีเซ็กเป็นการแสดงความเคารพต่อร่างกายของตัวเอง เป็นการรักตัวเองในแบบที่ถูกต้อง เป็นการให้เกียรติตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ในสังคมปัจจุบัน เรื่องเซ็กมักถูกนำเสนอ ในเชิงพาณิชย์และบันเทิง ทำให้หลายคนมองว่า เซ็กเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต แต่ในความเป็นจริง เซ็กไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มีสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญและมีคุณค่ามากกว่า เช่นความรักความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่ดีครอบครัวที่ดี การงานที่ดีการช่วยเหลือสังคม การพัฒนาตัวเอง การค้นหาความหมายของชีวิต การหยุดมีเซ็กส์เป็นการเปิดโอกาสให้เรา ได้มองเห็นสิ่งเหล่านี้ และให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น มันเป็นการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด และเปลี่ยนชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนอาจคิดว่า การหยุดมีเซ็กส์เป็นเรื่องน่าเบื่อ เป็นเรื่องที่ไม่สนุก แต่ในความเป็นจริง มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ ที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย มันเป็นการเดินทาง เพื่อค้นหาตัวเอง ค้นพบความสุขที่แท้จริง และค้นพบความหมายของชีวิต ลองเปิดใจ และมองการหยุดมีเซ็กส์ในมุมมองใหม่ คุณอาจจะค้นพบอะไรบางอย่าง ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล การหยุดมีเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องของการอดกลั้น หรือการบังคับตัวเอง แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจ และการเลือกที่จะใช้ชีวิต ในแบบที่เราต้องการ เป็นการเลือกที่จะเป็นอิสระ จากความต้องการทางเพศ และเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากความยึดติด เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความต้องการ เราจะรู้ว่าความต้องการเหล่านี้ เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นเราไม่ควรยึดติดกับความต้องการเหล่านี้ เพราะมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ การหยุดมีเซ็กส์จึงเป็นการฝึกปล่อยวาง ฝึกการไม่ยึดติด ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน และฝึกการมีสติ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติสำคัญ ในทางพุทธศาสนา เมื่อเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ เราจะค่อยๆมีความสุข ที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก มีความสุขที่เกิดจากภายใน มีความสุขที่ยั่งยืน และมีความสุขที่แท้จริง การหยุดมีเซ็กส์เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการเดินทาง เพื่อค้นหาความสุขที่แท้จริง เป็นการเดินทางที่ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่ากับการลงทุน ลองเปิดใจ และก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ คุณอาจจะประหลาดใจ กับสิ่งที่คุณค้นพบ สุดท้ายนี้การหยุดมีเซ็กส์ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต และไม่ใช่เส้นทางสำหรับทุกคน มันเป็นเพียงทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการ ค้นหาความสุขที่แท้จริง ค้นหาความหมายของชีวิต และค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง หากคุณกำลังมองหาเส้นทางนี้ ขอให้คุณศึกษาและปฏิบัติ ด้วยความเข้าใจและสติ อย่าบังคับตัวเอง หรือทำเพราะความกลัว แต่จงทำด้วยความรัก และความปรารถนาดีต่อตัวเอง การเดินทางในเส้นทางนี้ อาจมีอุปสรรคบ้าง แต่อย่าท้อแท้ จงมีความเพียรพยายาม และเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะสามารถก้าวผ่าน อุปสรรคต่างๆไปได้ และพบกับความสุขที่แท้จริง ที่รอคุณอยู่ ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่กำลังเดินทางในเส้นทางนี้ จงประสบความสำเร็จ และพบกับความสุขที่แท้จริง ที่ยั่งยืนตลอดไป อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ ถ้าเราหยุดมีเซ็กส์ชีวิตจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือคิดว่าเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ในทางพุทธศาสนาการงดเว้นเรื่องเซ็กส์หรือพรหมจรรย์กลับเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้ง ที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน วันนี้เราจะมาเปิดความลับ ว่าพุทธศาสนาบอกอะไรเกี่ยวกับการหยุดมีเซ็กส์และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ